ครับ หรือจะเป็นหน้ากากแบบนี้เลยนะครับ standard แต่เราก็ต้องเปลี่ยนความเข้มของกระจกนะครับ หรือแบบที่สามคือแบบนี้ ถามว่าสองแบบนี้มีความแตกต่างกันไหมครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง วิธีการเลือกซื้อหน้ากากเชื่อมนะครับหนึ่งนะครับ เราก็ต้องมาดูในเรื่องของความจำเป็นที่เราจะเอาไปใช้ โอเค ถ้าเกิดเราจะต้องใช้เชื่อม TIG นะ แนะนำให้ใช้แบบนี้ครับนะครับสำหรับมือใหม่ๆนะนะครับ แต่ถ้าอย่างคนที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยนะครับ อย่างผมอ่ะผมก็ไม่ค่อยใช้แบบนี้ ผมก็จะใช้แบบนี้ส่วนใหญ่ เพราะผมใช้เปลี่ยนเปลี่ยนเลนเอา เปลี่ยนกระจกเนี่ยแผ่นหนึ่งสามสิบบาท ผมก็เปลี่ยนเบอร์เอานะครับ ส่วนกระจกพวกนี้กระจกสีดำๆที่อยู่เนี่ยนะครับเขาจะมีเบอร์อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นการเชื่อม TIG เนี่ย เราก็จะไล่ตั้งแต่เบอร์สิบลงมาเลยนะครับนะสิบ เก้า แปด เจ็ดเนี่ยเบอร์กระจกมันต้องลงนะครับ แต่ถ้าเป็นเชื่อมไฟฟ้าเราก็จะไล่แบบเบอร์สิบขึ้นนึกภาพไหมครับ เพราะยิ่งมีตัวเลขเยอะความเข้มของกระจกมันจะหนา มันจะมืดมองไม่เห็นนะครับ แต่ปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่ก็จะนิยมซื้อแบบนี้มาใช้กัน เพราะมันง่ายใช่ไหมครับ เพราะเวลาเราใส่ปุ๊บเราจะทำงานได้ด้วย พอเราเชื่อมปุ๊บมันก็ตัด แต่ข้อเสียของเขาคือพวกนี้ถ้าตกบ่อยๆมันจะเสีย และที่สำคัญนะครับ เวลาเลือกซื้อเนี่ยนะครับ ควรจะต้องดูดูด้วยว่าเซ็นเซอร์ตรงนี้มันมีกี่ตัวนะครับ มันมีสองตัวสี่ตัวหรือมีมากกว่าสี่ตัวแล้วแต่ยี่ห้อ เซ็นเซอร์จะเป็นจุดกลมเล็กๆที่อยู่นี้นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์จับนะครับ จับแสง พอมันเจอแสงปั๊บมันตัดเลยนะครับ มันจะตัดปุ๊บเลยนะครับ มันก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียของเขาคือถ้าตกบ่อยๆเนี่ย มันก็จะเกิดการเสียหาย แล้วพวกนี้มันก็จะเสียง่ายครับนะครับ เสียง่าย มันก็อยู่อยู่ที่คุณภาพของตัวนี้ด้วย มันก็จะมีราคาตั้งแต่หลักร้อย สามสี่ร้อยไปจนถึงหลักพันหลักหมื่นหน้ากากแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ วิธีดูอีกอันนึงนะครับ เราก็ต้องมาดูว่ารูปแบบของหน้ากากของเรานั้นข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ข้างในตรงนี้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ แบบนี้เขาข้างในมันก็จะมีให้เลือกว่าจะให้ตัดแบบไหน ให้แบบค่อยๆสโลว์ตัด หรือให้ตัดโชะทีเดียวเลยนะครับ หรือนะครับจะให้แบบเซ็นเซอร์นี่คืออย่างเร็วเลยไหม คือพอโดนแสงปุ๊บตัดปั๊บ หรือพอเจอแสงปุ๊บค่อยๆตัด ไม่ต้องไวมาก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับบริษัทผู้ผลิต อีกประเภทหนึ่งนะครับ ประเภทนี้ อันนี้นะครับ ดูที่ว่าต้องใส่แบตเตอรี่ไหมนะครับ ใส่แบตเตอรี่หรือเปล่า นี่ และแบบนี้ข้อดีของเขาอีกอันก็คือสามารถปรับความเข้มได้ นี่ด้านข้าง ด้านข้างมันก็จะเป็นตัวเลขเลยครับ ไล่ตั้งแต่เบอร์เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไล่ไปนะครับ ไล่ไปนะครับ เนี่ยสามารถปรับความเข้มได้ ราคามันก็จะแตกต่างกันออกไป นะครับ แบบนี้นะครับ ข้างในนี้ใส่ถ่านไหมอันนี้ไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ อย่างนี้เป็นต้นในการเลือกใช้นะครับ หน้ากากแบบสวมศีรษะนะครับ ในการเชื่อมนะวันนี้ทุกคนก็ต้องใช้นะครับ ใช้แบบสวมศีรษะนะครับ ต้องต้องใช้นะครับ ต้องใส่ ไม่อนุญาตให้ใส่แว่นตาดำในการเชื่อมนะครับ ไม่อนุญาตนะครับ ให้ใส่หน้ากากเนาะ ให้ใส่หน้ากากแบบตัดแสงนี่แหละนะครับ แล้วเราก็จะสามารถมองเห็นบ่อหลอมละลายได้ชัดเจน ทีนี้มันก็จะมีปัญหาอยู่ว่า เอ๊ะจัง ยิ่งถ้าเกิดคนอายุมากๆ เวลาเราเชื่อมหรือแม้ทั้งอายุน้อยๆแล้วแต่ครับ บางที บางทีเราเชื่อมปุ๊บเนี่ยนะครับ ขนาดเปิดแบบเบอร์เข้มสุดละ เชื่อมปุ๊บรู้สึกปวดตา เอ๊ะเป็นไงนะครับ บางทีอ่ะ คือจริงๆแล้วหน้ากากนะต้องแนะนำอย่างนี้นะครับ หน้ากากเชื่อมของแต่ละคนเนี่ย ต้องของใครของมันเลยนะ เพราะสายตาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนกัน มันจะมีวิธีง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเราเชื่อมไฟฟ้าเป็นนะ หรือจะเชื่อมอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ติ๊กก็ได้ สมมติเดินเลยครับ สักแนวหนึ่ง สักสิบเซน เดินยาวๆเลยนะครับ โดยใส่หน้ากากอันเนี้ย เสร็จแล้วหยุด แล้วถอดหน้ากากออกแล้วเดิน ในขณะนั้นเนี่ยเราก็ขีดเส้นตรงไว้ก่อน เดินให้ตรงครับ ถ้าเราเดินเซเนี่ย แสดงว่า กระจกเนี่ยไม่ถูกกับเราละ เราควรขยับขึ้นให้มีขนาดที่สูงขึ้น เช่นเราใช้เบอร์เก้าอยู่ เราก็ควรจะเป็นเบอร์สิบ โอเคไหมครับ แต่ถ้านะครับ เบอร์สิบแล้วก็ยังเซอยู่ก็ ขยับเบอร์ขึ้นไปเรื่อยๆ พอเข้าใจไหมครับ นะอย่าไปฝืนนะครับ เพราะอาจจะทำให้ปวดตาได้ แล้วขณะทำการเชื่อม สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเชื่อมแล้วมีความรู้สึกว่าปวดตาในแสงแรก พอเริ่มอาร์คปุ๊บปวดปั๊บเนี่ยนะครับ ให้หยุดทันทีอย่าฝืนนะครับ นะครับ เปลี่ยนกระจกใหม่ เปลี่ยนทันทีเลย อย่าฝืนนะครับ เพราะอาจจะทำให้ตาบอดได้ หรือเกิดการปวดตาได้นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บ ถ้าเกิดเราเลือกกระจกได้ที่เหมาะสมเนี่ยนะครับ เราก็จะมองเห็นบ่อหลอมละลายได้ชัดเจนนะครับ นะนี่คือข้อดีนะครับ ควบคุมการเชื่อมได้ง่าย